จงชำระล้างทุกความชั่วร้าย ด้วยกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก ชื่อนั้นก็คือความยุติธรรม มังกรครามวายุ เมลสตอมไร
สวัสดีครับพวกผม Pmc Fighter นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ clan อควาฟอร์นะครับผม ก็ห่างหายไปนานผมตั้งแต่ทาวาแล้วแหละ ก็โหคลิปนั้นทำโคตรยากเลยกว่าจะทำได้ ไม่น่าห้าวทำ deck profile รวมกับคลิปไฟในทริปเดียวกันเลยเสียเวลา ก็ไม่เป็นไรผมก็ไหนๆน้องเติ้ลก็มาแล้วก็ให้เกียรติน้องเขานะ วันนี้ก็อยู่ topic หลักก็คือมังกรครามวายุเมลสตอมผมที่มาพร้อมกับของเสริมใหม่จาก VBT11 ก็สามารถทำให้เมลสตอมเนี่ยมันสามารถลุกได้นะครับผมกับความสามารถฮิตที่ไม่ฮิตที่ฮิตนะครับผมซิงเกิลใหม่ของเกสโนวาไม่ใช่ ก็คงไม่มีมีมแปลอะไรแห่นะมาตัดต่อยาก ก็หลักๆวันนี้ก็คือเมลสตอมจะลุก2ทีนะครับผมแล้วก็จำนวน drive เนี่ยก็จะเก่งเรื่อยๆตาม Pristine ที่อยู่ในสนามเลย ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมได้ในคลิป deck profile กันเลย เกรด3ใบแรกผมก็นี่เลยมังกรครามวายุเมลสตรอมก็ถ้าชื่อจริงๆมันก็อ่านว่ามังกรพายุสีน้ำเงินแหละแต่ผมอยากอ่านแบบภาคเอเชียเซอร์กิตที่ว่ามันเรียกว่ามังกรครามวายุอันนั้นเท่กว่าเยอะเลย ก็เมลสตรอมมี2 skill ครับผม skill แรก Active Vanguard Once per turn Counter Blast 1เป็นค่า cost unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณพลังเพิ่มขึ้น 3,000 จนจบ turn ก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่ดีครับผมเพราะว่าปัดเศษแถวหน้าด้วยความที่ว่า clan Accel เนี่ยมันจะ stat พลังอยู่ที่ 12,000 กับ 9,000 นะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เมลสตอมปัดเศษให้ 3,000 แถวหน้ามันมีผลต่อเกมมากๆนะครับผม ก็ขั้นต่ำเมลสตอมก็ตี 15,000 แล้วอะยังไงก็ตี clan Force หรือว่า Protect ด้วยกันเองเนี่ยเข้าอยู่แล้วแหละ Auto Vanguard Once per turn เมื่อ rear guard ของคุณโจมตี hit vanguard ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการต่อสู้ครั้งที่ 3 หรือ 4 ของ turn นั้น ทิ้งการ์ดจากมือ2ใบเป็นค่า cost stand unit นี้นะผม drive ไม่ลบด้วย ก็เรียกได้ว่าเมลสตอมเนี่ย มาเล่นง่ายมากขึ้นแหละ เพราะได้ชุดของเสริมจาก BBT11 เข้าไป และขายไม่ได้ผมกับเกรด3อีก1ตัวกับ มังกรพายุสีน้ำเงินขั้นสูงสุด Glory Maelstrom นะครับผม ก็เมลสตอมร่างขั้นสุดยอดนั่นเอง ก็แน่นอนในอนาคตจะมีอีกร่างหนึ่งขึ้นมานะฮะ ก็เมลสตอมไปเนี่ยเป็น meta ของยุค EB8 เลย แล้วก็เป็น meta ยาวๆตั้งแต่ชุดนั้นจนกระทั่งนารุวันฟิเชอร์มาอะไรประมาณนี้ครับผม ก็เมลสตอมใบเนี้ยมีความสามารถเก่งมากครับผมกับความสามารถ Active Vanguard Once per turn Counter Blast 1เป็นค่า cost ใน turn นั้นคู่แข่งจะไม่สามารถทำการ intercept ได้ ก็เรียกได้ว่าพวก clan Protect 2 หรือว่ามี intercept หนาๆเนี่ยก็เน่าไปแล้วผมทำการ intercept ไม่ได้นั่นเอง และที่สำคัญคือเวลาการน่ะมันขอการ์ดจากมืออย่างเดียว แล้วก็ ในการการ์ดต่อสู้แต่ละครั้งจะ call มือได้เพียง1ใบนะครับผม ก็เรียกได้ว่าคือยังไงดีล่ะ สมมติว่าถ้าเจอ clan Accel หรือว่า Protect ด้วยกันเองอะการ์ดจากมือใบเดียวบางทีมันไม่พอนะผมเว้นว่าคุณจะเจอ clan Force มันการ์ดจากมือใบเดียวยังไงก็อยู่ แล้วก็ถ้าใน soul ของคุณมีการ์ดที่ความว่าเมลสตรอมเป็นชื่อการ์ด unit แถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น 10,000 นะครับผม แล้วก็จนจบ turn ก็แนะนำว่าให้ลง rear guard ให้พร้อมให้หมดก่อนนะครับผมก่อนที่จะทำการกด skill ของเมลสตรอมเพราะว่ามันแจกแถวหน้าทันทีเลยหลังจากที่ใช้ skill ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งท่าปิดของ clan อควาฟอร์ที่มีลูกเล่นในการหนักหน่วงมากๆเลยครับผม ก็ต่อไปพิธีเกรด2กันเลย เกรด2ใบแรกผมก็จะยกเครื่องกันมาจากชุดของ VBT 11 เลยกับนี่ฮะ Drifting Flow Fencer นะครับผม มี2 skill นะผม skill แรก auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามดูการ์ด7ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ แสดงการ์ดที่คำว่า Maelstrom จากในนั้นไม่เกิน1ใบและนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือผมจากนั้นสับกองการ์ด skill นี้ไม่ติด once per turn จะ call 2ตัวก็เปิดตามนั้นเลยครับผม แล้วก็ auto rear guard เมื่ออยู่ในนี้โจมตีถ้าการโจมตีนั้นเป็นการต่อสู้ครั้งที่ 4 หรือมากกว่าของ turn นี้ และ vanguard คุณคำว่า Maelstrom เป็นชื่อการ์ด unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 15,000 จนจบการต่อสู้นั้นนะครับผม ก็เรียกว่ามันจะวิ่งอยู่ที่ power 24,000ผมถ้าหากตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่านั่นเอง เกรด 2 ใบที่ 2 ผมชุดที่ 2 ดีกว่า ก็จะเป็นนี่ครับผมคทาสมบัติแห่งเขี้ยวมรกตเอสปีดานะครับผม ชื่อเขี้ยวบอกว่าแป๊บนึงนะคทาสมบัติแห่งเขียวมรกตอ่านผิดเอสปีดาเอสปีดาผมเป็น keyword หลักของ clan นี้เลยกับสายเมลสตรอมเพราะว่ามันมี skill ที่ค่อนข้างที่จะทำให้เมลสตอมเนี่ยสามารถลุกได้ในครั้งแรกนั่นเองแต่ก็ไปดูที่ skill แรกก่อนนะผมกับ Continue Rear Guard กับและก็ Guardian Circle นะครับผม ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าเมลสตรอมเป็นชื่อการ์ด unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 และ shield เพิ่มขึ้น 5,000 ก็เรียกได้ว่าอยู่บนสนามเฉยๆเนี่ยมันจะยืน 14,000 ถ้าหาก vanguard คุณเป็นเมลสตอมนะครับผม แล้วก็อยู่ช่อง Guardian ก็จะเป็น shield หมื่นนั่นเอง ก็เรียกได้ว่ามีของไว้ป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็มีตัวตีเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ skill ทีเด็ดนะผมที่ทำให้เมลสตอมลุกได้ก็คือ auto vanguard rear guard เมื่ออยู่ในนี้โจมตี vanguard counter blast 1เป็นค่า cost จนจบการต่อสู้นั้น ความสามารถฮิตของคุณจะทำงานแม้ว่าการโจมตีนั้นจะไม่ฮิตนะครับผม ก็ฮิตที่ไม่ฮิตนั่นเอง ก็อธิบายส่วนนี้ก่อน การโจมตีฮิตคือสามารถทำ damage ได้สำเร็จนะครับผมก็มี1 damage แต่ด้วยความว่า skill มันบอกว่าต่อให้จะไม่ฮิตมันก็จะนับว่า hit ก็คือ hit แต่ไม่มี damage โอเคเข้าใจตรงกันเนาะก็ทำให้ skill ของเมลสตอมมันสามารถใช้งานได้นั่นเอง และก็เกรด2ชุดสุดท้ายผมก็จะเป็นนี่เลย Press Dream Dragon มาจากชุด VEB 12 ก็ชุดของ l a s g a r d Revol นะครับผม ก็เป็นของเสริมเมลสตอมที่เหมาะจะเล่นมากเลยครับผมกับ skill Active Rear Guard Once per turn Counter Blast 1เป็นค่า cost แล้วก็ทิ้งการ์ดที่คำว่าเมลสตอมในมือนะครับผม1ใบ Once per turn Vanguard ของคุณ1ใบที่คำว่าเมลสตอมจะบวกพลังเพิ่มขึ้น 10,000 และ1 Drive Check นะครับผม ก็เรียกได้ว่าถ้ามีเพรสสตรีม2ตัวเมลสตอมใบนั้นจะตีที่4 Drive Check นั่นเองครับผม แล้วก็ถ้ามีเจ้าเอสปีด้าเนี่ย ก็จะลุกขึ้นมาอีกทีนะครับผม จะเป็นตี8 Drive Check เลย ก็เรียกได้ว่า มีผลต่ออย่างมากครับผมกับเพรสสตรีมแต่โอกาสได้ใช้มีไหม ผมบอกว่ามันมี แต่โอกาสไม่ขึ้นมือไหม มันก็มีไม่ขึ้นมือบ้างแหละเท่าที่ผมลองเล่นมา 2-3 เกมคือเพรสสตรีมแทบไม่ได้เล่นเลย ส่วนมากก็ใช้เป็น เอสปีด้าแค่นั้นแหละทำให้เมลสตอมลุกแล้วก็ได้ตีเอา โอเค ต่อไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งใบแรกผมก็ใส่ไว้หนึ่งใบกับ Analyze Shooter นะผมก็ยังดีกว่าไม่ใส่อะเนาะแต่ใส่เยอะมันก็กิน soul ของตัวอื่นแหละ Analyze Shooter มีหนึ่ง skill ครับผมกับ Auto Rear Guard เมื่อโจมตี hit Vanguard ในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost hit นะครับผม ตัวมันต้อง boost และโจมตี hit Vanguard นะครับ แล้วก็ค่า cost คือ Soul Blast 1ทิ้งการ์ดจากมือของคุณ1ใบ ค้นหาการ์ดที่ความว่าเมลสตอมในชื่อการ์ดจากกองการ์ดไม่เกิน2ใบครับผมที่ชื่อแตกต่างกัน แสดงและนำขึ้นมือนะครับผมสับกองการ์ดให้เรียบร้อย ก็เรียกได้ว่าหาทั้งเมลสตอมร่างแรกแล้วก็ Glory เมลสตอมขึ้นมาได้เลย ก็ถือว่าดีครับผมกับ Analyze Shooter ก็ติดไว้หนึ่งใบ แล้วก็นี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมผมติด Analyze Shooter แบบเดียว เพราะว่าผมมีตัวนี้ครับผมกับ Radiate Assault นะครับผม ก็มาจากชุดของ VBT 11 นั่นเอง ก็ Radiate ของใหม่ที่สามารถทำให้เราเก็บเมลสตอมกลับเข้ากองได้นะผมด้วยความสามารถ Auto Rear Guard เมื่อลงสนามค่า cost คือ Soul Blast 1จนจบ turn ความสามารถฮิตของคุณในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีหรือ boost hit จะทำงานแม้การโจมตีนั้นจะไม่ฮิตนะครับผม ทุกคนจำประโยคนี้ไว้ผม ประโยคที่บอกว่าในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีหรือ boost hit นะครับผม จากนั้นค่า cost คือนำการ์ดที่ความว่าเมลสตอม ในชื่อการ์ดจาก drop zone หนึ่งใบกลับไปใต้กองและจั่วคืนนะครับผม ที่ผมให้เพื่อนๆจำวรรคนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามีตัวนี้ครับผม ต้องเล่นคู่กันนะผมกับBubble Ball Corporal นะครับผม Bubble Call Corporal มีความสามารถ Auto Vanguard Rear Guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit Vanguard หรือการโจมตี ที่ unit นี้ boost hit Vanguard นะครับผม skill มันลิงก์กันนะครับผม ดูการ์ด7ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ แสดงการ์ดที่คำว่าเมลสตอมในชื่อการ์ดไม่เกิน1ใบ ใช่ไหม ดู7หาเมลสตอม1ใบขึ้นมือ แล้วก็นำขึ้นมือสับกองการ์ดนะครับผม ก็เป็นตัว search หาเมลสตอมขึ้นมือนั่นเอง แล้วก็เกรด1ชุดสุดท้ายกับเพนกวินสัญญาณไฟนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่า deck นี้ค่อนข้างกิน counter blast นะครับผม ก็ counter blast จากเมลสตอม counter blast จากกอรี่เมลสตอมหรือว่าจะเป็น เนี้ยผม เอสปีด้าแล้วก็เพสตรีมดากอน เพนกวินจักรพรรดินะครับผมมีความสามารถ2 skill skill แรกครับผม Active Rear Guard ค่า cost คือ Rest Unit นี้ unit ของคุณ1ใบที่อยู่ในแถวแนวตั้งแนวเดียวกับ unit นี้ครับผมจะบวกพลังพื้น 5,000 จนจบ turn แล้วก็ Auto Rear Guard เมื่อ unit อื่นของคุณโจมตี ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่ 4 ของ turn นี้ ครั้งที่ 4 เท่านั้นนะครับผม ค่า cost คือ retire unit นี้แล้วก็ counter charge 1ใบ ก็อย่าลักไก่แบบตีขึ้นแบบ 4 wave ขึ้นไปหรือ 5 wave ขึ้นไปนะครับผม ย้ำว่า wave 4 เท่านั้น ก็ หลักๆครับผม call เป็น ไม่ใช่สิแป๊บนึงนะเขาบอก skill จะจบ turn ใช่ไหมก็คืออย่างน้อยก็เราก็ต้องมีคนนี้แล้วหนึ่งคน แล้วก็ call คนนี้ลงไป แล้วก็ skill ของคนเนี้ยมันจะติดเลยต่อให้การโจมตีนั้นไม่ฮิตนั่นเอง ส่วนอาราไลชูเตอร์มันบอกว่าเมื่อการโจมตี hit Vanguard ในการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ boost ครับผม อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันสามารถใช้ด้วยกันได้ไหม ถ้าใครรู้จริงๆ ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม ก็มาติดเสาร์อาทิตย์นะเนาะเพราะ ไทย Vanguard เขาปิดอะผมก็เกรงใจเขาแหละ ก็เอาเป็นว่าผมจะเล่นแบบ save ตัวเองเนาะ ผมจะเล่นแบบ คนนี้ใช้งาน skill คนนี้นะครับผม โอเค ต่อไปที่ trigger set กันเลย trigger set นะครับผมก็จะใส่เป็น draw trigger ผมกับทหารตัวหน้าแห่งหน่วยสื่อสารผม2ใบ ก็จะลดไปใส่เป็น critical เพิ่มก็ได้นะครับผม แล้วก็เป็นโล่มรกตปาสคาล4ใบ draw PG perfect guard แล้วก็เป็น critical 6ใบผมกับ ชื่ออะไรวะ นายพลทหารเรือพายุสีน้ำเงินเดสปีนา Battleship Intelligence นะครับผมก็ไม่มีอะไรมาติดธีมเพราะมันสวย เพราะว่า BT ของมิสตอมชุดแรกก็เป็นตัวนี้แหละ ที่มากับ TD ของมิสตอมแบบชุดหน้ากล่องนาวาเกเซอร์นะครับผม ก็คิดถึงแหละเลยใส่ แล้วก็ heal trigger ไปใหม่ผมก็ตีมังกรเลยกับ Activate Drago Kid นะครับผม ก็ติดตีมังกรนะเนาะก็สวยดี แล้วก็ตัวเริ่มขายไม่ได้ผมกับตัวเริ่มของเลออนคุงกับ นักเรียนทหารเอริกนะครับผม เอริกมีความสามารถเมื่อถูก ride ทับจั่วหนึ่งแล้วก็ความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ 5 Vanguard คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าจะได้รับ1 Quick Shield ก่อนนั่นแหละครับผมที่สาเหตุที่ใส่มาอย่างนี้ก็มาติดธีม ส่วนในของ trigger เนี่ย ผมมองว่าเมลสตอมมันต้องใช้มือในการเล่นนะครับผมเพราะว่าเท่าที่เล่นมา มือน้อยมีแค่เมลสตอมในมือ เน่าครับผม ก็ผมใส่ไว้เป็นอย่างนี้แหละ น่าจะดีที่สุดแล้ว หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบห้าวเป้คือแบบจะใส่แม่ง cri อย่างเดียวก็ไม่ว่ากันนะครับผม หรือถ้าอีกคนนึงบอกว่าdraw trigger มันเยอะเกินไปเพราะยังไงเมลสตอมมันก็ลุกได้ใช่ไหมก็สามารถลด draw trigger 1ใบแล้วไปใส่เป็น critical ก็ได้ หรือจะเป็น critical พื้นฐานไปตรงนะเป็น trigger พื้นฐานนั่นแหละ cri 8 draw 4 heal 4อย่างนี้ก็ได้นะครับผมไม่ว่ากัน โอเค ต่อไปที่ combo test กันเลยครับ มาเข้าสู่ช่วงของ Combo Test กันนะครับ เช่นเคยผมจะทำการ set up มือขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการสาธิตนั่นเอง แล้วก็เริ่มในบทบาทของ Player 2 โอเคครับผม Stand up Vanguard เป็นนักเรียนทหารเอริก Stand and Draw ครับผม Ride ครับผม Bubble Ball Corporal skill ของเอริกฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบได้รับ1 Quick Shield แล้วก็ call ครับผม Analyze Shooter Boost ตีครับผม อันนี้ผมขอสมมติให้โจมตีฮิตนะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการสาธิตนั่นเองDrive check ครับผม Heal Trigger ไม่มีอะไรครับผม skill ของเจ้าBubble Ball ก่อนนะ เปิด 7นำ Maelstrom หนึ่งใบขึ้นมือ 1 2 3 4 5 6 และ 7 นะครับผม อ่ะไม่มีก็สับกองเล่นนะครับผม แล้วก็ skill ของ Analyze Shooter Soul Blast นะทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ก็นี่คือการสาธิตผมทิ้ง Quick Shield ไปเลย หา Maelstrom ชื่อต่างสองใบขึ้นมือครับผม อ่ะกอรี่ก็ Maelstrom คู่แข่งตีมาก็รับ damage เล่นตามปกตินะฮะ อ่ะผมรับไป2 damage แล้วกันได้ damage check draw trigger Vanguard พลังเพิ่มขึ้น 10,000จั่ว1 second check critical พลังให้กับ Vanguard stand and draw ผมจะทำการ ride ครับผมDrifting Four Fencer เปิด 7 หา Maelstrom ฮะเจอครับผมเอาเป็นกอรี่ขึ้นมือครับผม ไม่เอา เอาเป็น Maelstrom ร่างแรกกันแหละ ชึบชึบเอาขึ้นมือ ทีนี้ครับผมก็ยังไม่มีอะไรผมจะ call ไม่ call ดีกว่า Vanguard โจมตีฮะ drive check ไม่มี trigger ครับผม โอเค skill เดิมครับผม soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบทิ้งเป็นเพนกวินเลยแล้วกันนี่คือการสาธิตไม่เอาทิ้งเป็นดอบิทักผมสาธิตสาธิต หา Maelstrom สองใบฮะหนึ่งสองโอเค อย่างนี้เลยชึบชึบโอเค คู่แข่งตีมาก็รับ damage เล่นนะฮะผมรับไปถึงให้5 damage เลยเนาะรับอีก3 dam หนึ่งฮิวพลังอ่ะฟื้นหนึ่งฮะ second นะคีพลัง third นะไม่มี fourth draw trigger พลัง Vanguard ตัวหนึ่งโอเค เริ่ม turn stand and draw ครับผมเกาะมือจะเยอะแปลกๆก็ไม่ต้องห่วงผมเพราะว่านี่คือการแสดงนั่นเอง มาครับผมก่อนจะทำการ ride ก็ Pmc Fighter ก็ต้องทำการเบียวนะครับผม เอาแล้วนะจึ๊บหยิบโพยแป๊บนึงหยิบโพยแป๊บ โอเคอะมาหนึ่งสองสามดูซะ จงชำระล้างความชั่วร้าย ด้วยกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก ชื่อนั้นก็คือความยุติธรรม มังกรครามวายุ Maelstrom Ride Imaginary Gift Force ไม่ใช่ Force Accel 2 ครับผม นี่ Accel 1 เด็กด้วยนะครับผม ก็ Discord KK Remote Fight ให้มา ก็ขอบคุณนะครับผมกับทีม Night Ranger จั่วการ์ดหนึ่งใบอะว่าแย่จัง โอเคครับผม ทีนี้เราก็จะทำการ call เป็นเดสปีดาไว้บน Accel ครับผม ดีไหมไม่ call ช่อง rear guard Call เพรสตรีมดากอนช่อง Accel skill เพรสตรีม1 counter blast นะทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ ทิ้งเป็นกอรี่เมลสตอมฮะ เมลสตอมบวก1 drive แล้วก็พลังขึ้น 10,000ชึบชึบชึบนี่ฮะพลังขึ้น 10,000แล้วก็เต๋าแดงแทนจำนวน drive นั่นเอง ทีนี้ผมยังไม่สะใจอ่ะ call เป็น ทหารเพนกวินสัญญาณไฟอ่ะ rest ผมพลังให้ ด้วย skill ของเพนกวินนะเดสปีด้าพลังเพิ่มขึ้น 10,000ก็จะบวกกับ skill ตัวเองอะเนาะ แล้วก็ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละผม call เป็น กอรี่เมลสตอมผมแล้วก็ call เมลสตอมซ้ำเลย จากนั้นผม call คนนี้ หนึ่งนะนี่นี่คนนี้ Radiate Assault ผม skill ทำงาน soul blast 1ฮะ skill hit เป็นนะ skill ในการต่อสู้ที่โจมตีหรือ boost hit จะทำงานนะผมก็ เนี่ย call ซ้ำไปเลย แล้วก็เก็บเมลสตอมหนึ่งใบจากกองการ์ดเอ้ยจาก drop zone กลับไปใต้กองครับผมเก็บกอรี่ครับผม จั่วการ์ดหนึ่งใบ จุ๊บโอ้แย่จังตัวไม่ได้เพชรสตรีมเลย โอเคก็เริ่ม battle phase นะ ยังนะ ยังไม่เริ่มดีกว่า skill ของเมลสตอมอะหนึ่ง counter blast ปัดแถวหน้า3,000ก็ ยังไงดีล่ะ เต๋าสีเหลืองแทนจำนวนพลังนะครับผมก็แถวหน้าจะบวก เท่าไหร่วะมาหนึ่งนะ แถวหน้าจะบวก3,000ถูกแล้วอ่ะ wave ที่หนึ่งครับผม ให้เมลสตอมโจมตีเลย พลัง 23,000 triple drive ผมอ่ะ first check ไม่มี second check ไม่มี third check ไม่มีแย่จัง ก็ไม่เป็นไรผมได้มือเพิ่ม wave ที่สองครับผม เพรสตีมโจมตีพลัง 16,000จะกันไม่กันก็แล้วแต่ wave 3เดสปีด้าโจมตีครับผม skill ทำงานจ่าย1 counter blast นะ การโจมตีนี้จะนับว่า hit ต่อให้มันโจมตีไม่ hit skill ของเมลสตอมที่เป็น vanguard ทำงานทิ้งการ์ดจากมือ2ใบอะ ผมเลือกทิ้งเป็น เพนกวิน2ใบ จงลุกขึ้นมามังกรครามวายุเมลสตรอม เมลสตรอมโจมตีครับผม wave ที่4 boost ไปเลยครับผม คำนวณพลังฮะ8บวก12เป็น 20,000 30,000 33,000 triple drive first check heal ครับผมพลังให้กับเมลสตอมที่เป็น rear guard ขออนุญาตย้ายสมการ ฟื้น1 damage second check ไม่มี third check คีครับผม critical ให้กับเมลสตรอมที่เป็น vanguard ส่วนพลังให้กับเมลสตอมที่เป็น rear guard นั่นเอง มันก็จะอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับเมลสตอมแล้วก็ skill ของ Radiate ครับผม skill ของBubble Ball จะติด 1 2 3 4 5 6 7ไม่มีครับผม เพราะว่าเราทำการรีดออกมาเกือบหมดแล้วแหละกับเมลสตอมเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ wave สุดท้าย Final Wave โจมตี พลัง 40,000นะครับผม vanguard ก็จะอะไรประมาณนี้ผมกับมังกรครามวายุเมลสตรอมเรานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับ deck profile ของมังกรครามวายุเมลสตอมฉบับ Pmc Fighter ครับผม ก็มันอาจจะจัดง่ายๆเนาะแต่เอาจริงๆเวลาเล่นอ่ะ ก็ค่อนข้างเครียดนะครับผม เพราะว่าหลักๆคือเราอยากได้ drive เพิ่มจากเมลสตอมใช่ไหมล่ะ ก็คือต่อให้เราไม่ได้เพิ่มเราขอมีเดสปิน่าคนนี้อยู่ในมือก็ยังดีนะครับผม เพราะว่า skill มันนับว่าฮิตเลย ก็ตามที่ผมบอกตั้งแต่ในช่วงของ ไอช่วงเกรด2อะเนาะช่วงเกรด2เกรด1อะแหละ ก็ใครรู้จริงๆ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม ก็หลักๆคือกอรี่เมลสตอมก็จะเป็น win condition หลักของเรานะครับผม แต่ว่าต้นเกมเนี่ยเราสามารถเล่นเป็นเมลสตอมร่างแรกได้เรื่อยๆครับผม คือเอาจริงๆป่ะ เมลสตอมร่างแรกมันทำมาให้ง่ายขึ้นเผลอๆกอรี่เราอาจจะไม่ได้เล่นนะครับผม เพราะว่าเราอาจจะเล่นเป็นเมลสตอมลุก2ทีแล้วเราก็ชนะเลยประมาณนั้นนะครับผม ก็เอาจริงป่ะถ้าเกิดเรามี5 damage ใช่ไหมเรามีเพชร stream 4ตัวเมลสตอมจะตีอยู่ที่6ได้12ได้เพ้อฝันป่ะเพ้อฝันนะครับผมแต่ว่าเชื่อผมเถอะ ถ้ามีโอกาสทำได้ก็ทำ <laughs> ก็ตามนะผมสำหรับ Pmc Fighter ก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับ Pmc Fighter นะผม อย่าเพิ่ง unsub ผมไปไหนนะ อย่าทิ้งผม ก็ช่วงนี้ก็วุ่นๆนะครับผมกำลัง test deck เรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็มานำเสนอให้เพื่อนๆดูกันนั่นเอง ก็จะเป็นขอขอบคุณ Lady อุ๋งผมกับยอดสนับสนุน 500 บาท ก็ขอบคุณครับที่สนับสนุนหลานชายคนนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุน Pmc Fighter ก็จะมีปุ่มสมัครสมาชิกนะผม 50 บาท ก็ เงินที่เพื่อนๆสนับสนุนเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของ deck profile หรือว่าเป็น budget ในการทำคอนเทนต์หน้าๆนั่นเองกับช่วงนี้ My Turn Z ก็ยิ่งมาด้วยเนาะก็สนับสนุนผมหน่อยก็ได้นะครับผมขอร้องลาโอเคสำหรับวันนี้ทำตัวไปขอทานมากพอแล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย